รอยนะคะ ก็จะมีตีนกา รอยย่นหน้าผากนะคะ แล้วก็รอยขมวดคิ้ว แล้วก็คนนี้ลองเอ่อย่นย่นจมูกนิดนึงค่ะ นี่ก็จะมี bikini line ตรงนี้ค่ะ ทำให้เกิดรอยย่นใต้ตานะคะ ก็จะช่วยลด bikini line ให้เพื่อรอยย่นใต้ตาเนี่ยจะได้ไม่ค่อนข้างคล้ำแล้วก็ดำมากนะคะ ก็จะใช้เป็น botulinum toxin type A นะคะ ห้าสิบ ยู เคสนี้นะคะ เป็นเคสที่แบบผิวแพ้มา แพ้อากาศ แล้วก็มีลักษณะหน้าแห้ง แล้วก็มีเรื่องปัญหาริ้วรอยด้วย ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกหน้าเนียนขึ้น
หน้าเนียนขึ้น เออ ไม่มีอาการแพ้แล้วเนาะ เพราะว่าหมอดูเนี่ยมันก็ไม่มีขุยอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องริ้วรอย วันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องริ้วรอยเนาะ เออ อันนี้เราก็คือลดริ้วรอย ร่องลึก ด้วยโบท็อกซ์ที่ฉีดไปเมื่อกี้ เป็น botulinum toxin type A นะคะ ก็คือตัวยาเนี่ยออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ อืม เพราะฉะนั้นเวลาเราหัวเราะแรงๆ ขยับหรือ movement เคลื่อนไหวใบหน้าแรงๆ แล้วเกิดริ้วรอยตรงเนี้ยมันจะน้อยลง
ค่ะ
นะคะ ก็หลังฉีดไปดูแลยังไง ก็หลังจากฉีดช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งนอนราบ สี่ชั่วโมงหลังฉีดเนาะ สองอาทิตย์คือ สิบสี่ วัน ช่วงนี้งดซาวน่า steam นวดหน้า ทรีทเมนต์เลเซอร์นะคะ แต่สามารถจะใช้ชีวิตไปใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เนาะ ก็คือล้างหน้าทาครีมได้แต่งหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตประจำปกติ ส่วนตัวยาจะออกฤทธิ์ยังไง ค่อยๆออกฤทธิ์แบบธรรมชาตินะคะ สามวัน ห้าวันค่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บทันทีหรือแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะค่อยๆเป็นธรรมชาตินะคะ อย่างอื่นสงสัยอะไรไหม อ่า อันนี้ก็คือผิวมันค่อนข้างจะขาดการบำรุงเป็นเวลานานนะคะ การดูแลที่เราให้อย่างคอเนี้ยก็คือให้ความชุ่มชื้นนะคะ ค่อนข้างเยอะ มีมาสก์ปิดเกล็ดผิวให้อะไรเงี้ยค่ะ ฟื้นฟูผิวที่ไม่ได้ดูแลมาเป็นเวลานานอะไรเงี้ย เออ ก็คือพอทำปุ๊บจะเห็นผลเลย ก็เป็นแบบคอร์สที่เป็นเร่งรัดสำหรับผิวที่แบบเสียมานาน หรือเราไม่ได้ดูแลทิ้งมานานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานไม่ถึงเดือนก็ดีขึ้น แต่คราวนี้ดูแลตัวเองต่อ ทาครีมบำรุงนะคะ ปิดเกล็ดผิวที่บ้าน ก็คืออาจจะเป็นพวกซีรั่มบำรุง night cream อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตอนเช้าก็เป็นกันแดด เป็น day cream อะไรอย่างนี้นะคะ